สวัสดีครับ วันนี้ เรามาที่ตลาดนะครับ ตลาดนัดพนมสารคามนะครับ ก็ เอ่อวันนี้มาขายรองเท้านะครับ ทีนี้มาดูวันนี้ว่าตลาดพนมสารคามเนี่ย สภาพบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะพาไปดูครับว่า บรรยากาศเย็นๆเนี่ยมีคนเดินเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตอนนี้ผมจัดร้านเสร็จแล้วนะครับ ก็เวลานี้ประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ก็มาประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองก็มารอจัดอีกทีประมาณบ่ายสาม ตลาดนี้เนี่ยก็จะมีช่วงวัน อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่แถวพนมสารคามก็เลยจากฉะเชิงเทรามา จากบ้านก็ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าโลนะครับ ก็คนที่มาตลาดนี้เนี่ยก็จะมาจากหลาย ๆ ที่นะ เห็นพี่เขาบอกมา มาทางทางชลบุรีก็มา ทางฉะเชิงเทราก็มา ทางปราจีนก็มานะครับ ในรอบ ๆ นี้นะครับก็ น่าจะขายกันเยอะอยู่ แล้วคนก็เดินเยอะ เท่าที่ดูตอนนี้สินค้าก็เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า อ่าผม พาไปดูอะไรบ้างวันนี้นะครับ ก็ไปดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง ว่าของจะถูกหรือของจะแพงหรือของที่เป็น สินค้าทั่วไปนะครับ ไปดูครับผม นะครับนี้ก็มีอะไหล่รถนะครับ พวกกระจกมองข้างนะครับกระจกกลม นี่ก็จะเป็นพวกล้อมอเตอร์ไซค์นะครับ นะครับ มีหมดทุกอย่างสกรูเก่า นะครับ ฝั่งนี้ก็พวก หม้อนะครับกะละมัง โอ้มีชุดคันเบ็ดด้วยนะครับ สองพันร้อย น่าใช้ครับ นะครับอะไหล่รถ อืม นี่ครับก็ยังเป็น โซนของมือสองนะครับตลาดเก่านะครับคลองถม นะครับ สวิงอาร์ม นะครับ ล้อรถเต็มเลย มีโอฟีโน่ มีทุกรุ่นนะครับโอเค
น้องตกลงให้ใครให้ข้าไปเดินหาที่ห้างอีก ฮะ
<laughs> โอ้ยสวยเลยครับสิง ซื้อแล้วครับ <laughs> นี่ครับเนี่ยบรรยากาศนะครับในการซื้อของนะต่อรอง ที่ตลาดคลองถมนะครับ ถูกใจก็ซื้อกันเลยนะ ก็ใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะครับไม่ไกลนะครับก็ถือว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือตลาดมือสองนี่เยอะอยู่นะครับ แถวนี้ล้อทอง อืมมอเตอร์ไซค์ด้วย โอ้ นี่คันนี้สวยครับ นี่ล้อสวยนะ โอ้โค้กด้วย นี่ใบอะไรอะพี่
ไปยี่สิบบาทเลยครับ
อืม
ตัวอย่างแบบที่แปดนะครับ
อ๋อที่แขวนเลยเหรอ
หูสองแบบสะพายหนึ่งแบบแล้วก็หิ้วหนึ่งแบบ
โอ้ มันทำอ๋อ
แบบแบบแบบหิ้วได้แบบสะพายได้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
เอาสักสามใบดิ มายี่สิบใช่ป่ะ
ไปยี่สิบบาทครับ
เอาสามใบครับ อืมสวยดี
ตอนเวลาพวกเราแกะมันก็ใหญ่เลยแม่
เอาสามใบเลย
มาไหม
อืมเฮียโต๊ะนี่ชุดเท่าไหร่อ่ะ
โต๊ะชุดละพันสี่ครับ
อ๋อพันสี่ โอ้โหถังน้ำมันนะ ขอบคุณครับ ดูต่อครับ
เราถามดูราคาก่อนได้นะลดได้ด้วย
ได้แล้ว เรียบร้อยครับ บอกราคา นี่รองเท้า
รองเท้าดี รองเท้าทนรองเท้าไม่กลัวน้ำลอง
สี่สิบเก้าบาทเองนะครับ
ครับ
ครับมาเจอโซนอาหารบ้างนะครับ อันนี้
หมูยออุบลค่ะพี่แวะชิมได้นะคะพี่
หมูยออุบลนะครับขอชิมหน่อยนะครับ
อ่าได้ค่ะได้
ไหนลองชิมดูนะครับ
ค่ะ อ่ะอันที่พี่ชิมจะเป็นของตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมจะเป็นตัวนี้ค่ะพี่
อืม อืม เนี่ย
เส้นก๋วยจั๊บเส้นสดเส้นสำเร็จมีค่ะค่ะจากอุบลค่ะพี่
จากอุบลเลยนะครับ อืมราคาไม่แพงนะครับร้านนี้
กล่องละสามสิบบาทค่ะ
อืม
แบบพร้อมทานค่ะ
ของพี่เอาแห้งไหมคะ
หมึกไทยแท้
เนี่ยเดี๋ยวนี้นุ่นอยู่บอกแห้งไอ้เครื่องที่เขาเปิด
หมึกย่างไหมคะร้อนๆเลยจ้าไข่หมึกแท้เลยนะคะ เข้าใจไหมพอป้ากับลุง
เดี๋ยวแวะกินไก่บอนชอนก่อนนะครับ มันเป็นรสชาติอะไรบ้างครับเนี่ย
จะหวาน
นี่รสชาติอะไรครับ
อันนี้เป็นซอสเกาหลีค่ะ หน้าชีสค่ะอันนี้
เผ็ดไหมฮะ
เผ็ดนิดๆค่ะไม่เผ็ดมาก
เผ็ดนิดๆอันเนี้ยฮะ
เหมือนกันค่ะ เป็นหน้าสาหร่าย
หน้าสาหร่ายและอันนี้
อันนู้นจะเป็นไก่เขย่าค่ะ
อ๋อนี่ไก่เขย่า
ใช่ค่ะ จะมีวิงแซบ spicy ก็ปาปริก้า
อ๋อปาปริก้าครับ ถ้าแนะนำอันไหนนะครับที่อร่อย
อร่อยทุกอันค่ะ
เอาทุกอันเลยเหรอ
เอาไปอย่างละรสไหมคะเดี๋ยวไหมคะจัดให้
เอาอย่างละรสเลยแล้วกันครับ
ค่ะ
เลยนะครับ
เลือกให้เลยนะคะ เอาไปอย่างเนาะ
จ้ะจ้ะ ชิมทุกอันเลยนะครับว่า
ต้องรอ
เราได้ไก่บอนชอนมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินกันที่ร้านนะครับ อือหือนี่ครับ น่ากินทุกอย่างเลย โหมี เดินดูนะครับมีแต่ของเยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เดินทะลุมาถึงโซนอาหารด้วยนะครับก็ยังเยอะไปหมด ทุกซอยครับเดินไม่ทั่วครับเนี่ย ตอนนี้ เดินมาทางขวานะครับ อาหารนะฮะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อครับเป็นยังไงบ้าง นะครับ โอ้โหเยอะจริงๆครับพนมตลาดพนมเนี่ย ขอกินไก่บอนชอนหน่อยครับเมื่อกี้ มาดูชิ้นนี้นะครับ อืม ครับไก่บอนชอน อร่อย ทุกอันเลย อืม อืมก็อร่อยนะครับ คือ แบบซอส เกาหลีอะไรเงี้ยหมักรสชาติดี ไม่แพงนะสิบบาท ผมว่า อือหือ กินจนกระดูก อร่อยครับอร่อยครับอร่อยจริงๆมากินได้ครับที่นี่ครับไก่บอนชอน ตลาดพนัสนะครับ
เราไม่ได้บอกแจ้ง
ไม่รู้ไปส่งซองขาวมาใช่ไหมเราก็นึกว่าเราไม่ได้ดูกฎหมายใหม่เราก็คิดว่าเหมือนทุกปีที่เราเสียทุกปีอะอาเสียพัน
อะไรพี่ นี่สวยๆ ขอบคุณครับ ยังเดินอยู่นะครับตอนนี้ตอนช่วงเย็นๆ คนก็ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่ง คนก็ยังเยอะอยู่นะครับก็บางที แสงสี เยอะอยู่นะครับก็มีคน เข้ามาจับจ่ายนะครับเดินตลอดเวลาเลยนะครับ เดินต่อครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันนิดนึงนะครับ เบอร์ โอ้ตอนนี้นะครับเราอยู่โซนร้านอาหารนะครับ ก็มีราดหน้ากระเพาะปลาโอ้โห ต้มแซ่บนะครับฝั่งนี้ ไข่พะโล้นะครับ ปลา เราลอง กินร้านนี้ดีกว่าครับ มี ยำลูกชิ้นด้วยนะครับลวกจิ้มฟรีแล้วก็มีไข่ปลาหมึก
ไม้แถมหนึ่งเลยนะคะ
อันนี้ และอันนี้ขายไงครับ
อันนี้ยี่สิบบาทได้ค่ะ
เอายี่สิบบาท อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ยี่สิบบาท
ยำเลยไหมคะ
ยำเลยครับแล้วก็ไข่ปลาหมึกให้ด้วยดิครับ ครับ
เลือกเลยค่ะ
มีโฟมไหมครับ
มีค่ะ ใส่ถ้วยโฟม
ใส่ถ้วยครับ
อันนี้ด้วยไหม
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นับเงินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับไปนะครับ โอ้ได้ของครบแล้วนะครับวันนี้เราก็เดินทางกลับไปกินนะครับ ครับนี่เราก็ ลืมถ่ายเลยนะครับกินนะครับ จะหมดอยู่แล้วยำนะครับอู้ยำนี่อร่อยมากครับที่ยำฟรีเมื่อกี้นะครับก็ สี่สิบบาทเองนะครับ หกสิบบาทอันนี้หกสิบบาทนะครับนี่ลูกชิ้นนี่นะครับ อ่ะลองดู อืมอร่อยจริงๆครับอืมไม่ทานเลยจริงๆครับส่วนนี้นะครับ ไข่ปลาหมึก ครับไข่ปลาหมึกล้วนๆ นี่ไม่แพงนะห้าสิบบาท หากินยากครับแบบนี้ บางทีเจอปลาหมึกผัด ก็ไม่ได้ขนาดนี้นะครับ อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม อร่อยครับอร่อยจริงๆ สุดยอดเลยนะครับตลาด ของเราวันนี้พนัสนะครับเราเจออาหารอร่อยก็ขายของตอนนี้ วันนี้ก็เวลามาสัก ทุ่มนะทุ่มกว่า คนก็เริ่มซาซานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะ รอสักพักหนึ่งนะครับ เราจะเก็บร้านอะไรเงี้ยก็ขายพอได้นิดนึงครับก็ถือว่า หาประสบการณ์นะครับแล้วก็ เอ่อในช่วงโควิดอย่างเงี้ยครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็เดี๋ยวไง เราพบกัน คลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปไหนต่อนะครับมีอะไรมาให้เพื่อนๆได้ ดูนะครับว่าเราไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าเราไปขายของหาประสบการณ์ที่ไหนกันบ้าง วันนี้ก็ที่ตลาดพนัสนิคมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นที่ที่น่ามาชวนเพื่อนๆมาเที่ยวดูนะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับอืมกินต่อกันกินต่อกัน อร่อยจัด นี่นี่นี่ลูกชิ้นกุ้ง นะครับบ๊ายบายนะครับ อืม ร้อยเดียวครับร้อยเดียวครับ